บทที่ ห้าสิบแปด ห่านขาว ช่างน่าสนใจจริงๆที่เห็นการแก้ไขเช่นนั้น หมู่พูดแล้วหันหลังกลับเข้าไปในทุ่งใกล้ๆอีกครั้ง เมื่อทั้งสองเดินไปข้างหน้าถนนลูกรังก็เริ่มกลายเป็นถนนอิฐพอสมควร และสามารถมองเห็นผู้คนได้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือถนนอย่างเป็นทางการที่นำไปสู่เมืองหลวงของดินแดนอมตะร้อยบุปผา บนถนนเส้นนี้คุณไม่สามารถบินหรือร่อนได้อีกต่อไป ทำได้เพียงเดินด้วยสองเท้าของคุณเองเท่านั้น หลังจากเดินไปประมาณสิบนาทีก็เห็นทางแยก ทางด้านซ้ายมีหินสีเขียวขนาดใหญ่ มีห่านขาวยืนอยู่ ห่านกางปีกชี้ไปที่พวกมัน ถ้าอยากเข้าเมืองไปทางขวามาตอบบทกวี ก็ลงชื่อทีละคน อย่าเบียดกันต่อให้รีบแค่ไหนก็ผ่านไปไม่ได้หรอก ขณะที่พวกเขามองดูพวกเขาเห็นว่ามียานพาหนะเป็นแถวยาวเข้าไปในเมืองทางด้านขวา แต่ทางด้านซ้ายมีผู้ฝึกฝนมากขึ้น จากรากฐานแกนทองคำก็มีแม้แต่ผู้ฝึกฝนขอบเขตการฟื้นฟูด้วยซ้ำ อะไรนะ วันนี้เป็นบทกวีเหรอ มีเพียงไม่กี่คนที่แสดงสีหน้าลำบากใจ ไม่กี่คนถอนหายใจและก้าวถอยหลัง แต่มีอีกหลายคนยืนนิ่งรอดูว่าคนอื่นๆจะตอบบทกวีนี้อย่างไร หัวข้อที่จะตอบจะต่างกันทุกวันตัวผู้ชี้นำก็ต่างกันเลย ทำให้ผ่านผู้ชี้นำไปทางซ้ายต้องใช้โชคนิดหน่อย วันนี้ห่านตัวนี้ต้องการทดสอบทักษะบทกวีของพวกเขา แต่ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่เพียงต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นวันแล้ววันเล่า ดังนั้นจึงมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีเวลาว่างในการศึกษาสิ่งต่างๆ เช่นบทกวีและวรรณกรรม ตอบบทกวีหรือฉันมั่นใจนิดหน่อย แต่ฉันสงสัยว่าบทกวีจะยากไหมเล่งเทียนสิงลังเลเล็กน้อยแล้วพูด มากับฉันกู่ชิงซานจูงเล่งเทียนสิงและผลักฝูงชนออกไปต่อหน้าห่าน ขอหินวิญญาณให้ฉันหน่อยเขาขอด้วยเสียงแผ่วเบา หินวิญญาณกี่ก้อน เล่งเทียนสิงถาม ยี่สิบก้อนกู่ชิงซานตอบ เล่งเทียนสิงหยิบหินวิญญาณออกมายี่สิบก้อนแล้วมอบให้เขา กู่ชิงซานวางหินวิญญาณไว้บนก้อนหิน จากนั้นกำหมัดของเขาไปทางความดี แล้วพูดว่าพี่ห่าน โปรดให้ความสะดวกแก่พวกเราด้วย คุณไม่อยากตอบบทกวีหรอก หรือว่าวัตถุนิยมพวกนี้มีไว้เพื่ออะไร คนดีถามด้วยความดูถูก กู่ชิงซานจริงจัง ฉันมีเรื่องเร่งด่วน จะขอท่านห่าน โปรดช่วยฉันหน่อยเถอะ ห่านจ้องมองกู่ชิงซานจากนั้นทันใดนั้นดวงตาของมันก็ดูจริงจังขึ้นมา เมื่อมันสยายปีกออกไปหินวิญญาณก็หายไป ไปเร็วเข้าอย่ายืนเฉยต่อหน้าฉันห่านสั่ง ขอบคุณมาก กู่ชิงซานกระพริบตาให้เล่งเทียนสิงและเดินไปตามถนนด้านซ้าย ทุกคนที่อยู่ที่นั่นอดไม่ได้ที่จะอ้าปากกว้าง ดังนั้นไม่เพียงแต่การติดสินบนทันทีจะไม่ทำให้คุณถูกดุแต่คุณยังสามารถผ่านได้จริงๆ ทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็วางหินวิญญาณจำนวนหนึ่งแล้วยิ้ม พี่ห่านโปรดให้ความสะดวกแก่ฉันด้วย อ่าห่านเงยหน้าขึ้นมองคุณเพราะอะไร อีกฝ่ายก้มลงแสดงท่าทีจริงจังและพูดว่า ฉันมีเรื่องด่วนจะพูดกับท่านนักบุญ โปรดช่วยฉันสักหน่อย เป๊กห่านเหวี่ยงปีกกระแทกหินวิญญาณออกไปแล้วตะโกน ไอ้สัตว์ อีกฝ่ายตกตะลึงชี้ไปที่กู่ชิงซาน ซึ่งยังอยู่ไม่ไกลนัก และถามอย่างไม่มั่นใจ ทำไมเขาถึงผ่านไปได้ ห่านตอบว่าเขามีเรื่องด่วนต้องทำ บุคคลนั้น ฉันก็มีเรื่องด่วนด้วย ห่านยืนจากที่สูงมองดูบุคคลนั้นแล้วยิ้ม ด่วนกับผีนักสิ บุคคลนั้นหน้าบึ้ง คุณไม่ยุติธรรมฉันอยากจะร้องเรียน ห่านพูดเบาๆว่า เมื่อวานอี้หงโลแอลเป็นยังไงบ้าง อาหารวิญญาณแปดจานในตอนเช้าของวันนี้ไม่เพียงพอสำหรับคุณหรือรีบกลับไปกินเพิ่มเหรอ บุคคลนั้นพูดไม่ออกใบหน้าของเขาแดงก่ำ จากนั้นหน้าซีดและออกจากฝูงชน ห่านเหวี่ยงปีกอย่างภาคภูมิใจและพูดว่า อย่ามีใครกล้าเอาขนมาปิดตาฉันนะ ถ้าอยากจะผ่านก็มาตอบบทกวีเร็วๆเข้า ฝูงชนมองดูกู่ชิงซานที่กำลังเดินจากไป สงสัยว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง จนห่านขาวปล่อยให้เขาผ่านไป กู่ชิงซานและเล่งเทียนสิงกำลังเดินทางมาอย่างรวดเร็ว เล่งเทียนสิงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าห่านตัวนั้นค่อนข้างง่ายใช่ไหม กู่ชิงซานตอบว่าเจ้าไม่ควรดูถูกเขา เล่งเทียนสิงสับสน ทำไม กู่ชิงซานเพียงแต่ยิ้มและไม่พูดอะไร สักพักพวกเขาก็มาถึงท่าเรือ บนท่าเรือมีเรือเก่าลำเดียว คนแจวเรือเฒ่านั่งอยู่ที่ท้ายเรือ พลางสูบยาอย่างสบายอารมณ์ เราจะออกไปทันที หรือเราจ่ายค่าเรือทั้งหมดก็ได้ เล่งเทียนสิงกล่าว คนเรือข้ามฟากเซเล็กน้อยเพื่อยืนขึ้น จากนั้นมองดูทั้งสองคนอย่างจริงจัง ไปกันเถอะ ทั้งสองคนขึ้นเรือขณะที่เรือออกจากฝั่งอย่างรวดเร็ว อืมที่นี่ ถ้าคุณต้องการลองทำรายการคุณต้องผ่านการทดสอบของฉัน คนเรือข้ามฟากกำลังบังคับเรือขณะที่เขาพูดอย่างนั้น กรุณาบอกมาด้วยกู่ชิงซานกำหมัดคารวะ เล่งเทียนสิงก็ทำแบบเดียวกันข้างหลังเขาเช่นกัน คนพายเรือตอบว่าในแม่น้ำสายนี้มีปลาตัวหนึ่งตัวมันใหญ่มาก และมีสีดำอยู่ทั่วตัว ฉันเรียกเขาว่าปลาดำตัวใหญ่แกไปจับมันซะ เข้าใจแล้ว กู่ชิงซานมองดูแม่น้ำบนผิวน้ำดูเงียบสงบ แต่กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเบื้องล่าง สามารถพาคุณไปไกลหลายพันไมล์ได้อย่างง่ายดาย เขาสามารถว่ายน้ำได้ แต่การจะจับปลาที่นี่ เขาจะต้องคิดหามาตรการที่เหมาะสม เสียงดังกราว ได้ยินเสียงโลหะดังขึ้นข้างหลังเขา ขณะที่กู่ชิงซานมองย้อนกลับไปเขาเห็นเล่งเทียนสิงถอดชุดเกราะออกแล้ว และตอนนี้ก็ถอดรองเท้าของเขาออก คุณจะลงน้ำเหรอ กู่ชิงซานถาม อืมสำนักเหยากวงของเราอยู่บนทะเลชั้นดำดิ่งลึกลงไปในทะเล เพื่อจับปลาตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก แม่น้ำสายนี้เทียบได้ไม่มากนัก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ เล่งเทียนสิงพูดด้วยความมั่นใจ เล่งเทียนสิงกระโดดสูงขึ้นกระโดดลงไปในน้ำด้วยท่าทางที่สวยงาม และไม่มีใครพบเห็นอีกต่อไป น้ำนิ่งประมาณสิบนาที ทันใดนั้นก็มีฟองอากาศลอยขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นเล่งเทียนสิงก็ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำพร้อมกับจับปลาสีดำตัวใหญ่ไว้ ทั้งเขาและปลาถูกแช่แข็งในน้ำแข็ง คุณสามารถสัมผัสถึงความเย็นได้แม้จะอยู่ห่างไกล แต่เมื่อคุณมองอย่างระมัดระวัง คุณจะเห็นว่าคลื่นพลังงานวิญญาณของปลานั้นค่อยๆ แข็งแกร่งขึ้นกว่าของเล่งเทียนสิง ปลานั้นมีรูม่านตาแนวตั้งคู่หนึ่ง ปากของมันเต็มไปด้วยฟันแหลมคม กำลังดิ้นร่างกายที่แข็งตัวของมันเพื่อแยกตัวออกจากน้ำแข็ง ใบหน้าของเล่งเทียนสิงซีดเห็นได้ชัดว่าถึงขีดจำกัดของเขาแล้ว ยาเม็ดกระเรียนแดงเม็ดสุดท้ายของเขามอบให้กับกูชิงซานดังนั้น เขาจึงอยู่ในช่วงเฮือกสุดท้ายแล้ว เกือบจะไม่สามารถจับปลาสีดำตัวใหญ่ได้อีกต่อไป จากนั้นปลาสีดำตัวใหญ่ก็หันกลับมาเปิดปากที่เปื้อนเลือดเพื่อกัดเล่งเทียนสิง ปิ๊ง เห็นลำแสงบินพุ่งตรงไปที่ดวงตาของปลาสีดำตัวใหญ่และพุ่งออกไปอีกด้านหนึ่ง กู่ชิงซานคือผู้ที่เห็นสถานการณ์กำลังจะย่ำแย่ จึงหยิบธนูฝนราตรีและลูกศรพิษงูออกมาทันเวลาเพื่อช่วย ปลาสีดำตัวใหญ่ร่อนไปรอบๆสักพัก ในที่สุดก็หงายท้องขึ้นและลอยไป ไม่เลวเลย พวกคุณสองคนคนข้ามฟากใช้เรือลำเล็กไปจับปลาดำตัวใหญ่ ต่อไปเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำดังนั้น คุณก็แค่รออยู่ที่นั่น ขณะที่คนเรือข้ามฟากพูดเขาก็หยิบกริชอันแหลมคมออกมา และผ่าปลาสีดำตัวใหญ่บนดาดฟ้าอย่างรวดเร็ว เล่งเทียนสิงหายใจเข้ากระโดดขึ้นไปบนเรือแล้วส่ายหัวไปที่กู่ชิงซาน ช่างน่าอับอายจริงๆ กู่ชิงซานตอบว่าฉันไม่โทษคุณหรอก ใครรู้ว่าปลาจะไปถึงขอบเขตการก่อตั้งรากฐานได้ ทั้งสองคนนั่งลงบนเรือโยกค่อยๆรอให้คนแจวเรือจัดการกับปลา ฉันขอร้องคุณที่นี่คุณช่วยทำให้นุ่มนวลกว่านี้หน่อยได้ไหม ทันใดนั้นปลาก็พูดขึ้น เนื้อครึ่งหนึ่งบนตัวของมันถูกตัดออกแล้ว เผยให้เห็นกระดูกส่วนกลางที่มีกลิ่นเลือดและมีกลิ่นคาว กู่ชิงซานและเล่งเทียนสิงมองหน้ากันด้วยความกังวล เห็นได้ชัดว่าปลาตายก่อนหน้านี้ เนื้อครึ่งหนึ่งก็ถูกถลกหนังออกไป แล้วทำไมมันถึงยังพูดอยู่ มือของคนแจวเรือข้ามฟากไม่หยุดเพียงส่ายหัวแล้วพูดว่าทำไม่ได้นี่คือกฎ